สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอ้จะมาพูดถึงวิธีการหยุดเอาสารก่อมะเร็งเข้าตัวนะคะ ซึ่งสารก่อมะเร็งเนี่ยก็มีอยู่รอบตัวเราแบบที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยได้รับเอาเข้าไปเยอะแค่ไหนแล้วนะคะ และถ้าเรารับเอาสารก่อมะเร็งเข้าตัวมากเกินไป ก็อาจจะไปเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งได้ค่ะ ซึ่งองค์การอนามัยโลกนะคะ ได้ระบุไว้เลยค่ะว่าสารเคมีที่เป็นสารก่อมะเร็งเนี่ยมีอยู่มากถึง 120 ชนิดนะคะ แล้วก็สารที่อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งเนี่ยมีประมาณ 81 ชนิดนะคะ ซึ่งสารเหล่านี้ค่ะก็จะอยู่ในอากาศที่เราหายใจนะคะ อยู่ในน้ำและอาหารที่เราทานเข้าไป นอกจากนั้นก็ยังอยู่ในของใช้ส่วนตัวของเราด้วยนะคะ เช่นสบู่นะคะ ครีมกันแดด แชมพู หรือว่าเครื่องสำอางต่างๆนะคะ แม้กระทั่งของที่เราทานนะคะ อย่างเช่นผักผลไม้เนี่ยอาจจะมีสารปนเปื้อนที่เป็นสารก่อมะเร็งได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นสาร กันเชื้อรานะคะ เราควรจะเลือกทานผักผลไม้แบบที่ปลูกด้วยวิธีการเกษตรอินทรีย์นะคะ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าออร์แกนิกนะคะ ทีนี้เวลาที่เราเข้าไปเลือกซื้อผักผลไม้ใน ห้างนะคะ หรือว่าเราไปเดินซื้อตามตลาดเนี่ยให้เราไปดูที่บรรจุภัณฑ์หรือว่าห่อนะคะ ก็ให้เรามองหาตรารับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์นะคะ ซึ่งก็มีหลากหลายสถาบันเลยนะคะ ที่ออกมารับรองสิ่งเหล่านี้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นของกระทรวงเกษตรของไทยเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตรา Organic Thailand นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นสัญลักษณ์มกทนะคะ หรือว่า ACT นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นของเมืองนอกนะคะ ก็จะมีของประเทศอเมริกานะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นสัญลักษณ์ USDA นะคะ หรือว่าถ้าเป็นของยุโรปนะคะ ก็จะเป็น Organic Farming Europe ถ้าอยากจะรู้เพิ่มเติมนะคะ ว่ามีสารอะไรบ้างที่เป็นสารที่อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งได้ และเรามีวิธีการที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่ให้เราเนี่ยรับสารเหล่านั้นยังไง สามารถเข้ามาอ่านได้เพิ่มเติมนะคะ ในหนังสือไม่มีที่ว่างให้มะเร็งของแอ้ค่ะ สามารถที่จะเข้าไปซื้อใน Line Official Line @Narissa นะคะ หรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook Page ของแอ้ก็ได้ค่ะ ชื่อว่า Narissa Journal การเดินทางของความสุขค่ะ แอ้ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีชีวิตที่อยู่ห่างไกลจากมะเร็งค่ะ